วาไรตี้ db ยี่สิบสอง และ Special Story ภูมิใจเสนอ โปเชนตง ยุทธการหนีคนคลั่ง ราวสี่ทุ่มของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทันทีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี วางหูภายในไม่กี่นาที ทั้งบิ๊กอ้วน พลเอกสัมพันธ์บุญญานันท์ ปลัดกลาโหม บิ๊กแอด พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ผบสส บิ๊กเกาะ พลเอกสมทัศน์อัตนันท์ ผบทบ บิ๊กช้าง พลเรือเอกโสมาภา และบิ๊กบิ๊ก พลอากาศเอกคงศักดิ์วันธนา ผบทบ ก็มาถึงทำเนียบรัฐบาล พร้อมด้วยพลเอกวิชิตยาทิพย์ ประธานคณะที่ปรึกษาทบ และบิ๊กแบงค์ พลโทประพานนินวงศ์ ผบ.ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือสรก.และติดตามด้วยบิ๊กจิ๋ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง พันตำรวจโททักษิณนั่งหัวโต๊ะ หารือเครียดเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมง ท่ามกลางเปลวเพลิงที่เผาผลาญสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญ โรงแรมของคนไทยอย่างโรยัลพนมเปญ รีเจนต์พาร์ค และจูเรียนา ไปจนถึงอาคารของสามารถเทเลคอม ซี พี และชินวัตร และมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าถามหาคนไทย ณ เวลานั้นดูเหมือนจะมีเพียงพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเท่านั้นที่รับสาย ส่วนนายกฮุนเซนนั้นเก็บตัวเงียบ จึงมีพลเอกวิชิตในฐานะเพื่อนรักเพื่อนซีคอยโทรศัพท์ประสานกับพลเอกเตียบันอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะถูกมองว่ามีปัญหาคาใจกัน แต่ในยามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ พันตำรวจโททักษิณก็ทุบโต๊ะแต่งตั้งให้พลเอกสุรยุทธ์เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในการคลี่คลายสถานการณ์นี้ โดยเฉพาะการรับคนไทยจากกัมพูชากลับประเทศแม่ ใจจริงที่แสนจะเร่าร้อนของพันตำรวจโททักษิณ แต่ต้องการให้เครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ พร้อมคอมมานโดบินด่วนกลางดึกไปยังกรุงพนมเปญ ตามที่ตะโกนใส่หูนายกฮุนเซนเลยก็ตาม แต่ที่ประชุมก็ชี้ให้เห็นถึงข้อเสียมากกว่า และต้องรอให้เวลาพันเอกวันรบรักษณะผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงพนมเปญและนายชัชเวชชาติสุวรรณเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญในการรวบรวมและนัดแนะคนไทย เพื่อเตรียมไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน และเรื่องอธิปไตยของเพื่อนบ้าน ทุกอย่างจึงเตรียมพร้อมสำหรับการบินไปรับคนไทยกลับบ้านทันทีที่รุ่งสาง ที่มิได้หมายความว่ารุ่งสางณบางกอก แต่เป็นรุ่งสางณพนมเปญ ในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในการแก้ไขปัญหากะเหรี่ยงก็อตอาร์มี่ ยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาแล้ว ครั้งนี้พลเอกสุรยุทธ์ก็รับบทสำคัญอีกครั้งด้วยการวางแผนอย่างใกล้ชิดกับสามเหล่าทัพโดยมีการนำเอาแผนที่เตรียมพร้อมในการอพยพนอกราชอาณาจักรที่มีอยู่แล้วมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ โดยใช้กำลังร่วมของทบ ทร และทอ โดยมีบกสสเป็นผู้บัญชาการ ยี่สิบสามนาฬิกาแผนปฏิบัติการที่เรียกว่าโปเชนตงหนึ่งและสองก็ได้รับการอนุมัติ พลเรือเอกทวีศักดิ์สั่งให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังจังหวัดตราด เพื่อไปลอยลำอยู่ในทะเลหลวงในเขตรอยต่อน่านน้ำไทยกัมพูชา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะบานปลายและรับคนไทยกลับบ้านในอีกเส้นทางหนึ่ง โดยบนเรือมีเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่ง เอ วี แปด Harrier เฮลิคอปเตอร์แบบเบล สี่หนึ่งสอง เฮลิคอปเตอร์ เอส เจ็ดหก บี และเฮลิคอปเตอร์ ซีฮอร์ค รวมเจ็ดลำโดยมีเรือหลวงพุทธเลิศหล้าและเรือหลวงสุโขทัยตามไปเป็นเรือคุ้มกัน และสมทบกำลังกับเรือหลวงสู้ไพรีเรือหลวงศรีราชาและเรือต่อแปดสองที่รออยู่ในน่านน้ำแล้ว ส่วนพลอากาศเอกคงศักดิ์ก็สั่งการให้นาวาอากาศเอกนิรันดร์ยิ้มสวนผบบนหกเตรียมเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งสามศูนย์ และให้พลอากาศเอกสมหมายดาบเพชรผบหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเตรียมกำลังหน่วยคอมมานโดของกรมปฏิบัติการพิเศษอย.จำนวนแปดสิบคนและมอเตอร์ไซค์ลาดตระเวนสองคันนำทีมโดยนาวาอากาศเอกพีรยุทธ์แก้วใสผบกรมปฏิบัติการพิเศษอย.ขณะที่พลเอกสุรยุทธ์เลือกให้หน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว อาร์ ดี เอฟ Rapid Development Force อันเป็นทหารรบพิเศษหมวกแดงของรสามสิบเอ็ดรอลพบุรี ของผู้การโชยพันเอกกัปนาถรุดดิษฐ์ผบรอยสามสิบเอ็ดรอเตรียมกำลังหน่วยรบพิเศษแทรกซึมจำนวนสามสิบคนและรถลาดตระเวนฮัมวี่สี่คันและมอเตอร์ไซค์ยุทธวิธีสองคัน เพียงแค่สองชั่วโมงหลังจากได้รับคำสั่ง กำลังทหารรบพิเศษพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์จากลพบุรีก็เดินทางมาถึงกองบินหกดอนเมืองเพื่อสมทบกำลังของอย.โดยที่พลอากาศตรีโสเมธโพมณีผู้บังคับทหารอากาศดอนเมืองรับผิดชอบการรปภในพื้นที่สนามบินห้ามไม่ให้คนนอกโดยเฉพาะสื่อมวลชนเข้ามา เนื่องจากไม่ต้องการให้เห็นภาพการนำกำลังรบเพราะอาจจะดูเหมือนไปบุกรุกเพื่อนบ้าน โดยเปิดให้เข้าเมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าไปแล้ว การประชุมวางแผนการปฏิบัติการตามแผนโปเชนตงหนึ่งและโปเชนตงสอง ในรายละเอียดที่เกิดขึ้นที่สนามบินโดยมีเครื่องบิน จี สองสองสอง จำนวนหนึ่งลำและเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ อีกห้าลำ เตรียมพร้อมรับคนไทยกลับบ้าน โดยมีพลอากาศเอกระเด่นพึ่งพักผบ.หน่วยบัญชาการยุทธทางอากาศเป็นผู้บัญชาการปฏิบัติตามแผนที่ทำให้เขาได้กลับมาสวมชุดนักบินขับไล่อีกครั้ง โดยทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชากองบัญชาการลอยฟ้าบนเครื่องบิน จี สองสองสอง ที่จะลอยลำอยู่กลางเวหาเหนือเกาะกงของกัมพูชา เพื่อบัญชาการและติดต่อสื่อสารกับบิ๊กบ๊อบพลอากาศโทคชาทิพย์กุญชรณอยุธยา รองผบบยอและเป็นผู้บัญชาการภาคพื้นคุมเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ทั้งห้าลำที่ต้องลงจอดโดยมีพลเอกวิชิตยาทิพย์เป็นผู้ประสานงานติดต่อกัมพูชา อำนวยการเดินทางด้วยตนเองเพื่อรับคนไทยชุดแรกห้าร้อยสิบเอ็ดคนกลับบ้านพร้อมด้วยคำสั่งให้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองบินหนึ่งโคราช เตรียมพร้อมสำหรับแผนโปเชนตงหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงและฉุกเฉินขึ้นภายในไม่เกินยี่สิบนาทีที่จะถึงเป้าหมาย เวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาทีเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ลำแรกก็ทะยานขึ้นฟ้ามุ่งสู่สนามบินโปเชนตงกลางกรุงพนมเปญติดตามด้วยลำที่สอง สาม สี่ ห้า ที่มีคอมมานโดและหน่วยรบพิเศษกระจายกันอยู่ทุกลำ และตามด้วย จี สองสองสอง ที่เป็นบก.ลอยฟ้าโดยมีพลเอกสุรยุทธ์และพลอากาศเอกคงศักดิ์มานั่งบัญชาการอยู่ที่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการกองทัพอากาศโดยตลอดแผนโปเชนตงหนึ่ง เตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์ปกติ โดยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ทั้งห้าลำที่ลงจอดนั้นจะไม่มีการดับเครื่อง ในระหว่างนั้นคอมมานโดและหน่วยรบพิเศษรวมหนึ่งร้อยสิบคนพร้อมอาวุธครบมือและเป้สนามรถฮัมวี่ ก็วิ่งลงมาจากเครื่องบินออกกระจายโดยรอบสนามบินโปเชนตงเพื่อรักษาความปลอดภัย ในขณะที่คนไทยก็เรียงแถวตอนหนึ่งขึ้นเครื่องโดยมีเจ้าหน้าที่ตรวจนับจำนวนแบบรวดเร็ว ส่วนแผนโปเชนตงสองนั้นเตรียมไว้สำหรับเกิดเหตุรุนแรงเนื่องจากในค่ำนั้นมีการรายงานข่าวว่าม็อบในกรุงพนมเปญซึ่งรับชมข่าวและการรายงานสดทางโทรทัศน์ของไทย แต่ร่วงรู้ว่ารัฐบาลไทยจะส่งเครื่องบินมารับคนไทย ซึ่งมีแผนการซื้อน้ำมันเพื่อมาเผาโดยรอบสนามบิน ทำให้พลเอกวิชิตต้องประสานกับพลเอกเตียบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเพื่อนำกำลังทหารมาดูแลโดยรอบสนามบินโปเชนตงเอาไว้ แต่กระนั้นหน่วยคอมมานโดและรบพิเศษก็ไม่ประมาทเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์และโดยเฉพาะอาจจะต้องถล่มพนมเปญเพื่อช่วยคนไทยกลับบ้านจึงไม่แปลกใจที่ทหารหน่วยรบพิเศษและหน่วยคอมมานโดทุกคนจะมีเป้สนามติดหลังซึ่งไม่เพียงมีอาวุธและกระสุนเท่านั้นแต่ยังมีอุปกรณ์ยังชีพเผื่อว่าจะต้องอยู่ในกรุงพนมเปญมากกว่าหนึ่งวัน โดยที่เครื่องบินรบบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่ลอยลำรออยู่และเครื่อง เอฟ สิบหก ที่เตรียมพร้อมในที่ตั้งพร้อมจะมาสมทบ เพราะงานนี้พันตำรวจโททักษิณไฟเขียวไว้แล้วให้ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของไทย แต่โชคดีที่งานนี้ไม่ต้องใช้แผนโปเชนตงสอง เมื่อทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยโดยมีพลเอกเตียบันรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเขมรที่พูดภาษาไทยคล่องปือส่งทหารมาดูแลสนามบินให้ จากเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่เครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ลำแรกกลับลงมาจอดที่สนามบินกองทัพอากาศดอนเมือง จนลำที่ห้าในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และลำสุดท้าย จี สองสองสอง ลอยฟ้าในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มพร้อมด้วยกันจับมือแสดงความยินดีกับความสำเร็จที่นำคนไทย ห้าร้อยสิบเอ็ด คนกลับบ้านชุดแรกโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อโดยมีพันตำรวจโททักษิณมารอรับด้วยตัวเอง จากนั้นในตอนบ่ายเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ อีกสองลำนำโดยพลเอกวิชิตและทีมเดิมบินไปรับคนที่ตกค้างอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนรวมทั้งเอกอัครราชทูตไทยและผู้ช่วยทูตทหารไทย และเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยทั้งหมดจากกรุงพนมเปญอีกครั้ง ก่อนกลับมาถึงอย่างปลอดภัย และความยินดีของญาติๆด้วยคำชื่นชมจากทั้งพันตำรวจโททักษิณและพลเอกธรรมรัตน์อิสรางกูลณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในความพร้อมรบและศักยภาพของกองทัพไทย